เซลเซลซาจังสวัสดีทุกคนวันนี้ก็มีกับช่องมาสวย วันนี้เราก็คือจะมาเล่นไอ้นี่นะ อันนี้นะ แต่มันเป็นยุคสองพันสิบแปด ทุกคนน่าจะรู้ดีว่ามันคืออะไร ทุกคนคือต้องรู้จักแน่นอน นะ นี่เลยก็คืออันนี้เลยจ้าทุกคน ยังไงทุกคน ก็คือรู้จักกันดีแน่ๆ ขออภัยที่มีเสียงรบกวน นิดนึง นะทุกคนตอนนี้เราก็คือมาอยู่กันในเกมนี้นะ นะ นะทุกคนไปไปไป คือทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมมันยังกลับไปเล่นยุคเก่าได้เนาะ โอเคไปดีกว่า อันนี้คือยุค อ๋อแล้วผู้หญิงคนนี้แม่งวิ่งอะทำไม วิ่งหาอะไรเหรอแกวิ่งหาอะไรเหรอ
โอเค
ไปดีกว่าโอ้รถเกือบเบรกไม่อยู่นะ
กินไหม
กินอะไร
คักให้ดูด้วย
อะไรเหรอ ส้มตำวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญแพรวานั่นเอง แกคือไม่ค่อยพูดเออ แกไม่ค่อยพูดอิสระกับเบนน้ำจืดแกคือเขาไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ อันนี้ก็พูดจริงเรื่องจริง แล้วคุณนี่ก็เงียบอยู่นั่นแหละไม่รู้ว่าจะเงียบไปไหน น้องบองมาด้วยวันนี้
น้องบองมาด้วยวันนี้
นี่คุณปิดได้ไหมเนี่ย ตอนนี้นะทุกคนมันก็ คือมันยุคยุคเก่าอะเออมันยุคเก่า สวนแตงโม สวนแตงโม ไป cake shop โอเคนะทุกคน มาซื้อขนม ปึ๊บไปแล้วซื้อแค่นี้พอไหนมาดูสิอุ๊ยได้เค้กด้วยเหรอ
ไปโรงเรียนมึงอยู่
ได้ เค้กมา
ไปนอน บางมาติดโบ
ด้วยเอ้าเนาะคือเราลงไม่ได้ โอ้โหไฟ ไฟ โอ้ my god คือทำไมเราจะต้อง มาเล่นน้ำ เอาไหมเนี่ยน้ำ
ผู้ชายมากอดมาที่ขา
อะไรเหรอ อะไร
ไม่มีอะไร
คือแกเป็นคนที่ไม่ชอบพูดนะเออก็ตามนั้นแหละ อัน
กระปุกไปเอามากระปุกมาขาม
เดินไปเดินกลับ
เดินไปเดินกลับ
โอ๊ย น้องบองปิดเลย โอ้ปิดละไม่เอ้าหมวกก็หลุดอีกทุกคน ตอนนี้นะทุกคนเราก็จะมาเอารถดับเพลิง เย่เอารถดับเพลิงดีกว่าไป ไปปีนปูน
ปูนปู
<laughs> ตอนนี้นะทุกคนเราก็คือได้รถมาแล้ว ง่ายได้ เดี๋ยวคือเราต้องปรับเป็นแนวนี้ ไป นี่แบบยุคเก่าไม่ใช่ยุคใหม่ จอดรถปิ้ว รถตะแคง แล้วก็จะบอกว่าในนี้มีเสื้อผ้าแค่ สี่อันเองอะไม่เชื่อถามคุณแพรวี่ได้เลย
ใช่ค่ะ
พูดก็ปันไม่มีเสียงพูด เนาะคุณ โอเค นี่เชื่อยัง แต่เราขอมาเปลี่ยนให้สักครู่ใหม่ นั่นก็คือ ทรงผมใหม่ Minecraft ชัดๆ ปิดวิดีโอเลย
อะไรมันมันผิดตรงไหน
อะไร เหรอคุณ คุณพูดภาษาอะไร อีกแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
ผีทะเลทรายเออผีผีน้ำผีน้ำมึงไปเนาะ นั้นขอใช้เป็นทรงนี้ก็แล้วกันนะสวยอะ ทรงนี้มันดูลับๆซ่อนๆกันไป ทับทับ
เหรอ เหรอคะ น่าจะเหรอ
คือนางไม่ยอมออกให้อ่ะ
อะไรนะคะ
นางไม่ยอมออกให้
เอาแค่เลยนะ
อย่าออกจากหน้านี้นางไม่ยอมออก
สงสัยจะค้างแล้วค่ะตอนนี้ น้องบองสามารถสัมภาษณ์ได้
<laughs> แบตหมด ขอรีเกม สักครู่ปึ๊บปึ๊บ
ป้าพูดข่าวมา
นะ มันบักอะไรขนาดนี้ โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย.